แล้วนะคะเจอใครนะคะ เจอใครนะคะ ด้านหลังก็รออยู่ใช่ไหม พี่แบงค์ปริติหรือว่าแบงค์วงแคสนั่นเองนะคะทุกท่านคะอีกสักครู่เดียวได้เจอเขาอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้ค่ะต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันก่อนสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะทุกท่านคะวันนี้ค่ะเราก็มีในส่วนของร้านค้าบูธกิจกรรมอาหารต่างๆนะคะมาภายในงานของเราเนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้สามารถไปซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มนะคะมานั่งรับประทานกันได้เลยด้านหน้านะคะและที่สำคัญค่ะภายในงานทุกท่านขานะคะวันนี้เรามาพร้อมกับความสนุกสนานความมันกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีความสุขขนาดนี้แล้วนะคะภายในงานของเราค่ะก็อยากจะให้ช่วยรักกันไว้ด้วยนะคะทุกท่านคะภายในงานของเราก็จะมีการจัดงานแบบนี้ทุกปีให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนและนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนค่ะสำหรับภายในงานของเราวันพรุ่งนี้ด้วยวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับภายในงาน Mod Music and Art นะคะของเรานั่นเองค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับชาวจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าภาพของเราที่นี่นะคะเผยแพร่กิจกรรมภายในงานเยอะๆเลยนะคะมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆค่ะจะได้มีงานดีๆแบบนี้นะคะในต่อๆไปในทุกๆปีนั่นเองค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะหลายๆท่านก็รอคอยกันอยู่นะคะกับศิลปินนะคะที่จะมามอบความสุขมอบความสนุกสนานบนเวทีของเราซึ่งอีกสักครู่เดียวเท่านั้นเองนะคะเราก็จะได้เจอกับพวกเขาอย่างแน่นอนค่ะและวันนี้นะคะขอเน้นย้ำกิจกรรมภายในงานของเราที่นอกเหนือจากในส่วนของบูธกิจกรรมอาหารร้านค้าแล้วนะคะเราก็ยังได้มีค่ะบูธศิลปะวัฒนธรรมนะคะของจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราด้วยอยากจะเชิญชวนนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะคะวันนี้ถ้าสนใจกันอยู่ค่ะอยากจะไปสัมผัสศิลปะวัฒนธรรมดีๆนะคะของจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราก็แวะเข้าไปกันได้นะคะและวันนี้ทาง Amazing THAlLAND ค่ะกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็มาออกบูธจัดกิจกรรมดีๆด้วยที่จะแลกนะคะในส่วนของขวดน้ำนะคะที่เป็นขวดน้ำเปล่าขวดน้ำดื่มที่เราดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะแลกรับนะคะเป็นแก้วน้ำอีกด้วยซึ่งนะคะในส่วนนี้ค่ะเราก็จะได้นำไปรีไซเคิลนะคะแล้วก็นำมานะคะพัฒนาต่างๆนะคะโดยเฉพาะด้านนี้ที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ค่ะเป็นอุโมงค์ไฟนะคะเราสังเกตได้เลยว่าทำมาจากขวดน้ำนะคะทุกท่านคะก็จะมาตกแต่งภายในงานของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายกันอีกด้วยประชาสัมพันธ์นะคะสามารถร่วมกันนะคะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆกันได้ค่ะวันนี้เราก็จะได้มีในส่วนของน้ำดื่มต่างๆเนาะหลายๆท่านก็ซื้อเครื่องดื่มมานะคะสามารถนำไปแลกได้นะคะที่บูธ Amazing THAlLAND นะคะหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะเป็นแบบ Green Earth นะคะโลกสีเขียวนั่นเองก็จะช่วยพัฒนานะคะในส่วนของนี้ ตรงนี้ด้วยนะคะ และนอกเหนือจากนี้แล้วค่ะ ก็ยังได้มีกิจกรรมนะคะมหกรรมค่ะ ในส่วนของนะคะสวนสนุกต่างๆเนาะทางด้านนู้นนะคะท่านไหนที่พาครอบครัวมาด้วย โดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดแบบนี้นะคะ พาลูกๆหลานๆมาด้วยก็แวะเข้าไปร่วมกิจกรรมทางด้านนั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ และกิจกรรมวันนี้ค่ะที่อยากจะเน้นย้ำกันบ่อยๆนะคะเพราะว่าภายในงานของเราจะมีนะคะมุมถ่ายภาพ ภายในงานของเราซึ่งได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่โดดเด่นของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ยกกันมาไว้ในงานนี้เลยนะคะทุกท่านสามารถเข้าไปถ่ายภาพตามจุดเช็คอินต่างๆได้ เพื่อที่จะนะคะได้เผยแพร่วัฒนธรรมนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเชิญชวนนะคะทั้งนักท่องเที่ยวภายในประเทศไทยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะคะ ก็หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ทั้งเชิงธรรมชาตินะคะ ทั้งเชิงวัฒนธรรม สถานที่โบราณต่างๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านค่ะประชาสัมพันธ์กันไปเยอะๆเลยนะคะ ก็จะได้เกิดนะคะกิจกรรมภายในงานดีๆ แบบนี้ให้กับทุกท่านกันอีกนั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะภายในงานวันนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลย ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จัดงานวันนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดอุตรดิตถ์เองนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing THAlLAND ค่ะ รวมไปถึงบริษัท APN นะคะ 2014 จำกัดนั่นเองค่ะ ที่สรรสร้างนะคะ กิจกรรมภายในงานของเราแบบนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้กับทุกๆท่านนะคะ ประชาสัมพันธ์งานของเราไปเยอะๆเลยทีเดียวนะคะ และเมื่อสักครู่ที่เราได้แนะนำค้างไว้เนาะก็จะมีในส่วนของทุเรียนเทศกาลทุเรียนนะคะ อยากจะให้เน้นย้ำแล้วก็ส่งเสริมนะคะสำหรับเทศกาลทุเรียนของเราด้วยนะคะ จากอำเภอลับแลเนาะที่โด่งดังมากๆนะคะ ไม่เป็นสองรองใครเลย เพราะว่าทุเรียนนะคะก็ลองชิมแล้วนะคะ ทุเรียนหลงหลินปกติแล้วไม่ค่อยทานทุเรียนเท่าไหร่ แต่ว่าทุเรียนหลงหลินของเราเนี่ยคืออร่อยไม่เหมือนที่ไหนเลย และที่สำคัญนะคะที่ได้ลองค่ะ หมอนทองลับแลนะคะ หมอนทองลับแลนะคะเขามีกลิ่นที่หอมไม่เหมือนที่ไหนนะ และรสชาติก็คือนุ่มละมุนมากๆนะคะ วันนี้ค่ะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ปกติแล้วอาจจะไม่ค่อยชื่นชอบทุเรียนเหมือนออนนะคะ อยากจะลองลิ้มรสนะคะ ทุเรียนของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้ค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะ มีมาออกบูธจัดกิจกรรมกันอยู่ด้วย ก็เป็นช่วงท้ายซีซั่นแล้วนะคะสำหรับเทศกาลทุเรียนประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานั่นเองค่ะรวมไปถึงนะคะมีอาหารอร่อยนะคะ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ที่เราอยากจะเชิญชวนนะคะ ให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะคะเมนูที่อร่อยนะคะประจำจังหวัดอุตรดิตถ์กับข้าวพันผักด้วยนะคะอันไหนที่บอกว่ามาจากต่างจังหวัดก็สามารถนะคะเข้าไปลิ้มลองได้นะคะจากหลากหลายบูธกิจกรรมค่ะภายในงานของเรานะคะและช่วงนี้ค่ะทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราพักเบรกนะคะรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวเดี๋ยวเราได้เจอกับพี่แบงค์ปิติกันอย่างแน่นอนค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสิ่งที่น่าสนใจจาก Amazing THAlLAND การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย ต่อความอร่อยในแบบที่พุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ